Every indication we have is they're prepared to go into Ukraine, attack Ukraine.
ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนเปิดเผยเมื่อวันพฤหัสบดีว่ามีแนวโน้มสูงที่รัสเซียจะบุกยูเครนในช่วงหลายวันต่อจากนี้เมื่อพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ อย่างไรก็ตามผู้นำสหรัฐกล่าวว่าตนยังเชื่อว่ายังเป็นไปได้ที่จะหาทางออกด้วยแนวทางทางการทูตซึ่งจะช่วยผ่อนคลายความกังวลของรัสเซียเรื่องขีปนาวุธขององค์การนาโต้และการซ้อมรบทางภาคตะวันออกของยุโรป ขณะเดียวกันรัฐบาลรัสเซียได้สั่งขับบาร์ต กอร์แมนอัครราชทูตของสหรัฐประจำกรุงมอสโกออกจากประเทศ ซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่ากำลังพิจารณาแนวทางตอบโต้ทางการทูตต่อรัสเซียเช่นกัน ที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐลอยออสตินกล่าวว่ารัสเซียยังคงเคลื่อนกำลังพลบริเวณพรมแดนติดกับยูเครนและไม่มีหลักฐานใดๆที่แสดงให้เห็นว่ารัสเซียกำลังถอนทหารตามที่กล่าวอ้าง รัฐมนตรีกลาโหมลอยออสตินกล่าวระหว่างการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมขององค์การนาโต้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นตรงข้ามกับที่รัสเซียได้บอกไว้คือมีการเพิ่มกำลังทหารจากจำนวนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่ประจำการตามบริเวณพรมแดนติดกับยูเครนนอกจากนี้ยังเห็นการเพิ่มเสบียงเลือดสำรองในบริเวณดังกล่าวด้วยซึ่งชัดเจนว่าไม่ใช่การเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแน่นอน ขณะเดียวกันสหรัฐกำลังจับตามองความขัดแย้งระหว่างกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่รัสเซียสนับสนุนกับกองกำลังของยูเครนในแคว้นดอนบาสทางภาคตะวันออกของยูเครนซึ่งมีผู้คน หนึ่งหมื่นสี่พัน คนถูกสังหารในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา เมื่อวันพฤหัสบดีกองกำลังของยูเครนและกลุ่มแบ่งแยกดินแดนดังกล่าวได้กล่าวหาซึ่งกันและกันว่าเป็นฝ่ายยิงปืนใหญ่เข้าไปในเขตหยุดยิงซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐกล่าวว่าที่ผ่านมามีความกังวลว่ารัสเซียอาจใช้วิธีนี้เป็นข้ออ้างในการใช้กำลังทหารเข้าควบคุมสถานการณ์ในแคว้นดอนบาสซึ่งทางสหรัฐกำลังจับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
More Russian forces, not fewer, are at the border, and they are moving, concerningly, into fighting positions.
ทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเน็ตไพรซ์ยืนยันต่อผู้สื่อข่าวว่ารัสเซียได้ส่งกำลังทหารไปเพิ่มที่บริเวณพรมแดนติดกับยูเครนจริงและมีการเคลื่อนกำลังพลไปประจำการในจุดเตรียมพร้อมสำหรับการรบด้วยและว่าการบุกยูเครนอาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าหรืออาจจะเป็นช่วงก่อนจบการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวก็เป็นได้ ขณะเดียวกันเจ้าที่ระดับสูงด้านข่าวกรองของเอสโตเนียกล่าวว่ารัสเซียอาจเริ่มโจมตีแบบจำกัดต่อยูเครนซึ่งรวมถึงการโจมตีด้วยขีปนาวุธและเข้ายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ต่างๆแต่จะยังหลีกเลี่ยงการเข้ายึดเมืองที่มีประชากรหนาแน่นเพราะต้องใช้กำลังทหารจำนวนมาก ผมจำเริญ ตั้นสมุทรครับ